สวัสดีครับ
ครับที่นี่บริษัท เอส พี พลาสติกนะครับวันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับเป็นตัวถังขยะนะครับมีตั้งแต่ไซส์ สี่สิบหก ลิตรจนถึง สองร้อยสามสิบ ลิตรนะครับส่วนวันนี้เราเอามานำเสนอเป็นตัว เจ็ดสิบ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ลิตร แล้วก็ สองร้อยสามสิบ ลิตรนะครับฝาถังขยะของเรานะครับจะเป็นกึ่งสปริงนะครับซึ่งจะปิดเองปิดแน่นนะครับกันแมลงวันแมลงสาบหูเป็นหูเหล็กนะครับหูล็อกล็อกแน่นนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่าสินค้าของเรานะครับเหนียวทนจริงหรือเปล่านะครับโดยเราจะใช้นะครับแป๊บเหล็กนะครับฟาดลงไปที่ตัวสินค้าว่าจะเกิดรอยแตกรอยร้าวหรือเปล่านะครับเชิญรับชมครับ สินค้าของเรานะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับยังเหมือนเดิมนะครับเหนียวครับ นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าว แข็งแรงทนทานนะครับ ไม่แตกนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับเชิญเยี่ยมชมได้ที่นะครับโชว์รูมพระรามสองนะครับถนนพระรามสองขาออกสมุทรสาครนะครับกิโลเมตรที่ สิบจุดห้า ก่อนถึงบางกะดีนะครับหรือเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอสพีพลาสติก ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ สำหรับวันนี้เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ